Good morning <laughs> คลาตื่นแล้ว แม่ก็ตื่นแล้วด้วยนะครับ แม่ก็ตื่นพร้อมลูกเลย จริงๆตอนนี้ก็คือ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าห้องเรามืดนะคะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดผ้าม่านใครเปิดไฟใช่ไหม สวัสดีครับยัง แน่ สวัสดีครับ <laughs> ตื่นมาก็อารมณ์ดีเลยใช่ไหมครับ ส่วนป๊าป๊านะคะสลิมก็คือตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดี๋ยวไปหม่ำๆกันนะ โอเค ครับ เดี๋ยวไปแปรงฟันแปรงฟันยังไงนะ แอบแปรงฟัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอะเอ จ้าเอ ไปก่อน เอาไปหาป๊าป๊าสิ Good morning kiss ก่อน
Hadi
Morning kiss
Öp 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 öp.
อ้าว แกล้งแกล้ง
Alkış yap, alkış. Kalk, kalk.
ลุกขึ้น
Kalk. Heh. Dur. Alkış yap, alkış.
<laughs> เพลงไม่มีก็จะเต้น <laughs> ตื้อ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 ตึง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 
Ya.
โอ้ ครับ ไม่ต้องมาช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่จับ เราจะมาทำอาหารเช้านะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากทำแค่ไข่นะคะ อาหารเช้าตุรกี ใส่เนย แล้วก็มีพี่ผู้ช่วยเชฟนะคะเอาอยากใส่ละอ่ะใส่อ่ะ เอาใส่ ใส่กระทะเลย เก่งมาก เดี๋ยว อย่าเพิ่งใส่ไข่ให้เนยมันละลายก่อนลูกให้เนยละลายก่อน ระวังหงายหลังนะ แป๊บนึง ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ้ยยังกินไม่ได้ ใครดูสิ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวกระทะคว่ำนะ แม่ทำเองหรอกมันร้อนมันร้อน ครับอันนั้นแกะเลยแกะได้ไหม โอเคโอเคโอเค ครับ โอเคเสร็จแล้ว อร่อยเลย อ่ะมัมมัม มัมเลยโอ้โห โอเคอันนั้นลูกกินนะ เรียบร้อยนะคะทุกคนอาหารเช้าของเราซึ่งเกดก็ ทำแค่ไข่นะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแยมเป็นครีมชีสเป็นชีสเป็นน้ำผึ้งครีมนมต่างๆก็คือเป็นอาหารเช้าตุรกีซึ่งเรามีอยู่ในตู้เย็นแล้ว อะไรลูกนี่ไงอะกินกินกินก่อนเดี๋ยวไปมัมมัมกัน ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะอาหารเช้าตุรกีก็จะง่ายมากนะคะ มัมมัมไข่ด้วยอ่ะ ครับอ่ะ ว้าว เอามัมเลยมา เก่งมาก มัมมัม เก่งมาก อ่ะเนี่ยอ่ะเอาไข่ โอเคอ่ะมันต้องจิ้มมันต้องจิ้ม เก่งมาก อ่ะอีกอีกอีก โอ้
Kim o?
Dede mi o? Bak. โอ้โอ้โอ้
Like.
ครับ เดเด้เดเด้เดเด้ อะ เดเด้ยก
Ne yapıyorsun orada?
Amcası geldi. Dedesi geldi.
Sen gelmiyor musun?
Yok, ben çalışıyorum.
Oldu. Oldu.
คลาจะไปไหน วัน นี้คลาจะไปอยู่กับเดเด้เหรอ
Ne ağladı bu?
Niye?
Ne ağladı benim paşam? Hadi gidelim, boş ver bunlar, hadi gidelim hadi.
Gelin oturalım.
Hayır.
Ya. Gelin oturalım.
Olur mu?
Yok. Hadi bay bay de bakayım bunlara.
Gelmiyor mu?
ลายนะคะ ไปอยู่กับปู่กับย่าแล้ว
Bye bye.
Geliyor musun sen?
คลายบ๊ายบาย
Bay bay de.
<laughs> บ๊ายบาย
Bay bay. Bay bay anneye babaya.
<laughs> เจอกันตอนเย็นนะครับ ไปแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะไปบ้านปู่ต้องแวะสนามเด็กเล่นทุกรอบนะคะ ทุกวันนะคะ เป็นธรรมเนียมนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคนก็แต่มันยังมีแดดนะคะ แต่ว่าก็จะ เย็นสบายประมาณ 25-26 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้โคไดก็จะได้ใส่แขนยาวขายาวแล้ว วันนี้โคไดก็ไปอยู่บ้านปู่กับย่านะคะ คือปู่ <laughs> นัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เมื่อคืนเนี่ยเขามาบ้านเกตกันนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เที่ยงเขาจะมารับโคไดนะคะ ซึ่งก็ตรงเวลาเป๊ะ <laughs> เที่ยง 10 นาทีนะคะ เขามาถึงกันแล้วนู่นนะคะ เขาก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะคะ <laughs> เดินมากับพี่ชายสลิมกับพ่อนะคะ เพราะว่าบ้านเขาไม่ได้ห่างจากบ้านเรามากนะคะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ เขาก็เดินเล่นๆมาอากาศดีนะคะ
Ye hadi ye.
Sana.
Ha. Ye ye. Kat ağzını hamdi hapte.
Hadi lan.
Oo.
Geldi.
Oo, ye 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 ye.
Hı? Dur, dur ağzını.
Haydi, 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 haydi.
Çek git, al çek. Daha deden yanına çek git. Deden yanına götür hadi. Çek götür dedenin yanına. Götür deden yanına. Getir bir de buraya çek gel. Bere çek gel. Getir bura. Çek gel bura. Gel bura.
O ne? Yine mi çektin?
เดี๋ยวเราจะกินข้าวมื้อที่2กันนะคะทุกคน มีผัดกะเพราที่สลิมทำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็จะแห้งๆหน่อย <laughs> แล้วก็มีปลาส้มทอดนะคะ ง่ายๆเนาะ ตอนนี้นะคะเกดก็ เกือบจะเสร็จงานแล้วนะคะ วันนี้ยังเหลือต้องซักผ้ามันซักไม่หมดในวันนี้ต้องซักพรุ่งนี้ต่อนะคะ แล้วก็เกดจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าเดิมเนี่ยตู้นี้มันเป็นของโครายใช้คนเดียวเป็นเสื้อผ้าโครายแล้วก็จะเก็บของนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็เต็มนะคะ แล้วทีนี้พอเจ้าตัว น้อยนี้ <laughs> จะคลอดนะคะ เราก็จะต้องทำการแชร์ตู้เสื้อผ้ากัน พี่กับน้องก็จะต้องใช้ตู้เดียวกันนะคะ เพราะว่า มีอยู่ตู้เดียวนะคะ <laughs> ตู้ข้างหลังนั้นก็คือเป็นตู้เก็บอาหารไทยเกตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ซึ่งเกดรู้สึกคิดถูกมากเลยที่เราทำตู้ใหญ่ตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนแรกอะสลิมจะเอาแบบเป็นชั้นลิ้นชักเล็กๆอะไรเงี้ย เพราะแบบเสื้อผ้าเด็กอะไรเงี้ย แต่เกดบอกว่าไม่ เราต้องแบบคิดถึงอนาคตนะคะ อนาคตเนี่ยเขาก็จะโตขึ้นเสื้อผ้าเขาก็จะเยอะขึ้น เผื่อเรามีลูกอีกคนนึง มันก็จะได้แบ่งกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็เป็นตามที่เกดพูดนะคะ ก็คือเราใช้คุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าจัดยังไงนะคะ ยังโล่งๆอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเก่าของโครายทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าแบบหน้าร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้นะคะ ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวให้น้องใช้ต่อ อันนี้เดี๋ยวพอเจ้าตัวเล็กคลอดเนี่ยก็จะได้ใช้ เดี๋ยวอันนี้ก็จะได้ใช้นะคะ นี่ก็แพมเพิร์สโคราย ซึ่ง ชั้นนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าโครายที่ใส่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งหน้าหนาวแล้วนะคะ ส่วนชั้นนี้ปกติก็จะเป็นของโครายเหมือนกัน แต่ว่าเราก็แบ่งให้น้องนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เสื้อผ้าที่เราซื้อใหม่นะคะ เป็นของเก่าโครายทั้งหมดเลย อันที่เราซื้อใหม่น่ะซักตากอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอามาเก็บหมดนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเก็บของพวกหมอนเครื่องนอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่จริงเนี่ยตู้ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยของเล่นนะคะ ซึ่ง ของเล่นเกดก็เก็บใส่ลังไว้ข้างบนนู้น เอาไว้แบบว่าเปลี่ยนนะคะ คือของเล่นโครายเนี่ยเยอะมาก แล้วเกดเนี่ยก็จะไม่ซื้อเพิ่มแล้ว เกดก็จะใช้วิธีการก็คือสลับของเล่นนะคะ ก็คือ จะแบ่งของเล่นเนี่ยเป็น3ชุด จะเอาชุดหนึ่งไปให้เขาเล่นก่อนแบ่งไปส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาไม่เล่นทั้งหมดทุกอย่างนะคะให้เขาเล่นก่อนแล้วอีก2ชุดก็จะเก็บไว้แล้วพอคิดว่าเขาเบื่อแล้วเขาไม่เล่นพวกนั้นแล้วเราก็จะสลับเอาชุดที่เก็บเนี่ยเอาออกไปให้เขาเล่นแล้วก็เอาชุดที่เขาเบื่อกลับมาเก็บนะคะแล้วก็สลับกันอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาจะได้แบบพอเขาไม่เห็นนานๆนะเขาก็จะลืมแล้วพอเขามาเห็นใหม่เขาก็จะตื่นเต้นเขาก็จะเล่นใหม่ซึ่งถ้าเราเอาทุกอย่างไปกองให้เขาเห็นหมดเลยเนี่ย เขาก็จะไม่เล่นเขาก็จะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็จะต้องซื้อใหม่เรื่อยๆซึ่งเปลืองเงินนะคะ <laughs> ของเล่นลูกมันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นมันก็จำเป็นในการที่แบบเสริมสร้างพัฒนาการเขาแต่มันก็ควรจะพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำวิธีการนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูได้ซึ่งได้ผลนะเวลาที่เขาไม่เห็นแบบ 2-3 เดือนอะแล้วพอเราออกไปให้เขาเล่นอะเขาก็เล่นนะคะเขาก็แบบเหมือนได้ของเล่นใหม่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนอนผ้าห่มนะคะของโครายเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของใช้นู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเกดก็จะเก็บแยกไว้อย่างนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เกดจะต้องเอาไปซักนะคะซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้ซักพรุ่งนี้อันนี้เป็น PFC คนหนึ่งเขาส่งมาให้โครายนะคะซึ่ง เกดจะได้ใช้แล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะส่งตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วก็เอามาจากเมืองไทยด้วยน่ารักมากเลยยังไม่เคยใช้นะคะเกดก็จะเอาไปซักแล้วก็ จะเอาไว้ให้คนตัวเล็กใช้นะคะซึ่งคิดว่าเอาไปปูแล้วก็ให้เขาแบบ นอนคลานผู้ช่วงที่เขาคว่ำอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่แบบว่า 3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยคว่ำนะคะเขาก็จะได้แบบอยู่ในผ้าผืนนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะซึ่งเดี๋ยวพอเตียงโครายมาเนี่ยห้องนี้นะคะก็จะกลายเป็นห้องนอนของโครายซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นห้องนอนนะคะกลายเป็นห้องเก็บของย่อมๆนะคะ <laughs> มีเก้าอี้มีไฟเฟยต่างๆนะคะสำหรับในการถ่ายคลิปของเกดเนาะวิดีโออะไรอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นนะคะ
Gel. Gel. Para istedi.
Ne yapıyorsun?
Lan seni. Geç kal.
Hadi gidiyoruz gel.
Dayı geldi.
Oo, afiyet olsun.
Dayı geldi.
Ne yiyorsun Koray sen?
Tavuk be.
Mama mı yiyorsun?
Yemiyor. Tavuk.
Şu babasına da ver ya.
Hangisi?
Ver. Ver yiyelim.
Baba. Ne yapıyorsun?
Allah.
Ha? Lan lan.
Dedesi,
Dede de.
dedesi. Dur.
Yemesen olmaz mı? Genç insan.
Dedesini seviyor. Gel.
จ๊ะเอ๋กลับมาแล้วเหรอคะ คิดถึงแม่ไหม คิดถึงเหรอ โอ้ จุ๊บเลยสิ ไปไหน ลูกไปทำอะไรมา กอดหน่อยสิ จมูกเป็นไรเนี่ยซนเหรอ คิดถึงจัง ของเล่นโคไรที่เกดเอามาให้เขาเล่นนะคะทุกคนแต่ละรอบก็จะมีไม่เยอะก็จะมีไม่กี่ชิ้นประมาณนี้นะคะให้เขาเล่น จนเขารู้สึกเบื่อนู่นแหละจนเขาเลิกเล่นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ค่อยไปเปลี่ยนเอาเซตที่เก็บไว้มานะคะ ตาเอ
Evet.
อ่านหนังสือเหรอคะโคไรเขาชอบอ่านหนังสือนะคะ วันหนึ่ง20 รอบอะ
Ne? Ne? Ne?
อ้าว
Bu ne?
มา <laughs> มาลูกไม่ใช่มา
Bu ne?
กากกาก
Gel. Ne?
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะเกดก็เตรียมของนะคะสำหรับรอเจ้าตัวเล็กเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือที่บ้านเนี่ยก็คือพร้อมแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้จัดกระเป๋าโรงพยาบาลนะคะซึ่งคิดว่าน่าจะจัดใน 2-3 วันนี้แหละเพื่อ เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะเพราะว่ามัน 30 กว่าสัปดาห์แล้วมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ช่วงนี้เกดก็รู้สึกว่าตัวเองอะท้องแข็งบ่อยนะคะก็มีการปรึกษาคุณหมอบ้างคุณหมอก็บอกว่าถ้ามันแข็งแล้วมันบีบตัวด้วยนะก็ให้รีบไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบเหมือนเปลี่ยนท่านิดหน่อยอ่ะก็ท้องแข็งแล้วคือเดินนิดนึงก็ท้องแข็งยืนนิดนึงก็ท้องแข็งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเกดท้องโคลาเกดไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าเกดก็ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้มีแบบว่าครรภ์เป็นพิษอะไรนะคะแค่มีอาการท้องแข็งเนาะก็ได้แต่บอกลูกว่าอย่าเพิ่งรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะลูกเรามีเวลาอีกเดือนกว่าเนาะก็อยู่ให้ครบกำหนดก่อนค่อยมายังไม่ต้องรีบมาเรารอได้นะลูกนะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องแบบเตรียมพร้อมอะไรเลยซึ่งถ้าเกิดแบบมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็ลากกระเป๋าไปโรงพยาบาลได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หวังว่าเขาจะมาตามกำหนดที่เรากำหนดไว้นะคะก็ไม่อยากให้มาก่อนกำหนดนะลูกเนาะ <laughs> ไม่ต้องซนไม่ต้องรีบออกมานะคะแล้วก็แบบบางครั้งเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการเจ็บเตือนบ้างเกดก็เริ่มแบบมีเจ็บเตือนนะคะทุกคนบางทีมันก็จะแบบบีบๆคลายๆแต่มันก็จะไม่ได้ถี่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นว่าเราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็จะได้แบบ ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ถ้าคิดถึงกันก็กลับมาดูคลิปเกดบ่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบวิดีโอเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเกดด้วยนะคะบ๊ายบาย